สวัสดีค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เราลองมาเปิดไพ่กันดูดีกว่าว่าเราเหมาะที่จะลงทุนกับสิ่งนี้ไหมในช่วงเวลานี้นะคะ เราจะลงทุนหรือว่าซื้อของสิ่งนี้ดีไหมนะคะ เรามาเปิดกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราซื้อ หรือถ้าไม่ซื้อ ไพ่แนะนำว่าเก็บเงินไว้ก่อนก็ดีนะคะ เดี๋ยวก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอีก เพราะว่าถ้าเราลงทุนอาจจะทำให้เราแบบฝืดเคืองได้นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ใบสรุปอีกใบหนึ่ง งั้นอย่าพึ่งดีกว่านะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้ว ใจเย็นๆก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนค่ะหากจะลงทุนอะไรในช่วงนี้เราควรคิดนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ ของที่เราอยากได้ก็เป็นของที่มีค่ากับจิตใจเราเนาะ แต่ว่าถ้าเราลงทุนไปตอนนี้เราจะรู้สึกแบบว่าเสียดายเงินน่ะ เผื่อเราเอาเงินตรงนั้นไปทำอย่างอื่น แล้วก็จะได้สิ่งนี้กลับมาอีกก็ได้นะคะ ของถ้าเป็นของเราก็คือเป็นของเราค่ะ ให้สรุปนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้ลงทุนเราก็อาจจะเสียดายหรือค้างคาในใจนะ แต่ว่าจากหน้าไพ่เนี่ยโดยรวมเราก็คือว่าถ้าเราลงทุนเราก็จะรู้สึกว่าเราแบบเสียดายเงินน่ะ ตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่จะใช้ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แต่ถ้าจากหน้าไพ่แนะนำก็อย่าพึ่งก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้อีกสักหนึ่งใบช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งลงทุนจะดีกว่านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ